อันนี้เป็นห้องพักคืนที่3นะคะ
พี่พรอย่าเพิ่งตื่นเต้น เดี๋ยวเดี๋ยวห้องใคร
สาวปานปะ
ฮะ
ใช่ไหมอ่ะใช่ไหมอ่ะ
สาวบ้าน อ๋อไม่ใช่สาวเจ้ย
โอ้ยสาวเจ้ยขอโทษนี่นะคะนี่ห้องสาวโฉดนะคะนี่ห้องสาวโฉดนะคะ นี่นะคะก็ ชั้นนี้ทั้งชั้นนะคะ เป็นของคณะหมดเลยนะคะเป็นของคณะลุงพลป้าแตนหมดเลยนะคะนี่นะคะ ทั้งสองแถบเลยนะคะอันนี้เป็นฝั่งนี้เป็นห้องคู่นะคะฝั่งนี้เป็นห้องขี้นะคะยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ
จับเด็กใกล้กันมากเลย
อะไรนะ
จับเด็กใกล้ห้องกันมากเลย
นี่นะคะ
ระหว่างเตียงวัด
นี่เตียงนะคะ เราก็จะแยกกันนอนแบบนี้นะคะ
โหเดี๋ยว อุ้ยเตียงเขานุ่มมากเลยอ่ะ
นุ่มใช่ไหม
เตียงนุ่มมากเลยอ่ะ
อ้าวแล้วของสาวแอนเป็นยังไงบ้าง
ห้องแอนตองหนึ่งตองหนึ่ง
อ๋ออุ้ยเลขสวยอะ
ตองหนึ่งมาก
เลขสวยเลขสวยนี่นะคะ
ไม่ได้ใช้เลยค่ะ เตรียมมา
อุ้ยตายแล้วเตรียมมาไม่ได้ใช้น่าเสียดายนะคะเนี่ยพรุ่งนี้ต้องใช้ค่ะพรุ่งนี้ต้องใช้เนาะเจ๊อ้อย
ไปไหนพี่
เจ๊อ้อยกับเจ้ภรณ์นะคะนอนด้วยกันนะคะยูฮูนี่นะคะอันนี้เป็นคืนที่3นะคะ อุ้ยห้องน้ำหรูมากเลยอ่ะดูดิ นี่มีกระจกด้วยนะคะนี่ที่อาบน้ำของเราเป็นกระจก หรูมากเลยนะคะเป็นโรงแรมน่าจะเป็น5ดาวนะเนาะน่าเจ๊อ้อยว่าไหม
น่าจะ ไม่ให้เกียรติโรงแรมเขาเลยทุกคน
<laughs> เจ๊อ้อยอุ้ยตายละเราลืมถอดรองเท้า นี่นะคะ นี่คือห้องสาวโฉดนะคะ สวยเนาะหรูเนาะหรูนะจริงๆแล้วหรูนะจริงๆนะอันนี้
รู้รู้รู้
อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ
รู้
นี่นะคะ ปุ๊บนี่นะคะมันจะ มีม่านสวยหรูนะคะสวยหรูแล้วก็จะมี เนี่ยมอง ผ่านกระจกได้เลยนะคะแต่เป็นที่จอดรถนะคะเป็นที่จอดรถจะไม่ใช่เป็นวิวหรอกแต่ว่าเป็นที่จอดรถนะคะ นู่นเลยนะคะ นี่คือโรงแรมอะไรลืมบอกนะคะ HOP INN จ้ะทุกคน HOP INN นะคะ มี2อาคารนะคะ นี่แล้วเราก็จะปิดม่านนะคะเพราะว่านี่คือห้อง สาวโฉดนะคะต้องปิดม่านนะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะโป๊ะ นี่ เรียบร้อย มีน้ำไว้ให้เรารับประทานเราไม่ต้อง เอ๊ะเดี๋ยวนะมันไม่มีตู้เย็นเนาะเอ๊ะ
นี่
มีแต่เราไม่กินน้ำเย็นนะคะทั้งคู่เลยนะคะก็เลยอย่างนี้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะอาบน้ำอาบท่า เดี๋ยวขอดูตรงนี้นิดนึง ตรงนี้จะเป็นระเบียงนะคะเดี๋ยวหมุนก่อน นี่ ตรงนี้จะเป็นระเบียงนะคะ นี่นะคะระเบียงเล็กๆนะคะสำหรับอาจจะตาก ชุดชั้นในหรือว่า ผ้าเช็ดตัวอะไรประมาณนั้นนะคะนี่เปิดออกมาได้ปิดซะ ปิดแล้วก็รีบล็อกเลยเนาะ รีบล็อกเลย เดี๋ยวคนมาปีนห้องเรา นี่ตู้เย็นอยู่นี่ โอเค ทีวีเรียบร้อยนะคะ นี่คืนที่3เนาะ นี่ เราก็อุ้ยตายแล้วลืมล็อกประตู <laughs> ลืมล็อกประตู